เออ แรงนะ
ครับ วันนี้ก็จบลงด้วยดีครับนะครับ พี่น้องเขากำลังทยอยกลับบ้านครับ ปิดวงนะ ตี 1 พอดีแล้วครับ ตี 1 พอดีนะครับ เห็นรอยยิ้มครับ สวัสดีครับ สนุกไหมครับ สนุกมากเนาะ โอ้ เดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ FC นะ ที่มาเที่ยวงานครับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหม ขอสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย
ครับ ดีมากเลยครับ
เป็นไงมั่งวันเนี้ยนะ ระบบแสงสีเสียงเป็นไงครับ
ครับ วันนี้ฤดูกาลแรก แต่ว่าทุกอย่างคือดีมาก
ดีมาก ถ้า 10 คะแนนให้เท่าไหร่ครับ
10
โอ้โห
ผมให้ 10 นะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ผมว่า 10
ครับผม ครับผม
เพราะว่าก็ถ้าเข้าในกรุงเทพก็ต้องแบบเต้ยแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ โจครับ จวดตลอด
ครับ จวดอยู่แล้วครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับ เราก็ไปสัมภาษณ์นะครับ คนที่มาเที่ยวมาชมงานนะครับ ว่าหลังจากเขาชมงานแล้วเป็นแนวใดนะ เป็นแนวใด เป็นแนวใดครับ <coughs> นะ เดี๋ยวเราหาจุดสัมภาษณ์อีกนะ เดี๋ยวหาจุดสัมภาษณ์อีกนะครับ ว่าเราไปสัมภาษณ์นะ FC ที่เที่ยวชมงานแล้วนะครับ อยู่จนเต้ยลานะครับ อยู่จนเต้ยลานะ <coughs> นะครับ เราก็แสดงอยู่ประมาณนี้นะครับ ในกรุงเทพฯ เพราะว่าการขออนุญาตเนาะนะ ทีนี้เราก็ได้แค่ถึงแค่ตี 1นะ แค่ตี 1นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สนุกปะครับ อ๋อ สนุก เป็นยังไงเนาะ มาตั้งแต่จักโมงครับเนี่ย <laughs> เออ นะครับ สนุกนะ นะครับ นะ มี FC นะ ถ่ายวิดีโอครับ มา มา มาถ่ายลงนะ เป็นแนวใด มาสัมภาษณ์นะครับ มา ขออนุญาตสัมภาษณ์ ขออนุญาตสัมภาษณ์ เออ นะ เออ สัมภาษณ์นะ
สัมภาษณ์ว่ามักพี่ก้อยหลายนี่
มักพี่ก้อย เอาทั้งเนี่ย เขาแสงบังตา
มักพี่ก้อย
มักพี่ก้อย พี่ก้อยกับผู้ใด พี่ก้อยกับผู้ใด
หนูมักพี่ก้อยกับพี่ท็อป
อ๋อ พี่ก้อยกับพี่ท็อป
ใช่ เมีย มักเพลงเมียน้อย
ออก
เมียนอกสมรส
เมียนอกสมรส
แม่น มื้ออื่นไปพ้อกันวัดบางปิ้ง
อ๋อ วัดบางปิ้งครับ ตามไปวัดบางปิ้งบ่
แม่น ตี 3 มื้ออื่น มื้อนี้มันเวลาหน่อย
ครับ มื้อนี้ครับ คะแนนเต็ม 10 ให้จักคะแนนครับ
ให้ 10
ให้ 10 เลย
แม่น แม่น แต่ว่าหนูไปเบิ่งพี่ก้อยอยู่ข้างหน้า แต่ว่าหนูอยู่ข้างหลัง เพราะว่าคนมันหลาย
ครับ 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 มื้อนี้แน่นครับ นะครับ 2,200 คนมื้อนี้ 2,200 คนครับ มื้อคืน
แต่ว่าหนูมักพี่ก้อยกับพี่ท็อป
ครับผม ครับ
หนูติดตามพี่ท็อปตั้งแต่อยู่ระเบียบแล้ว
โอ้ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ถือว่าเป็น FC ที่เกาะติดเกาะเหนียวแน่นครับ
หนูมักพี่ท็อปพี่ออดดี้ หนู
ครับ ครับ
หมอลำอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม มาจากไสครับนี่ มาจากไสเนาะ มาจากไสครับ
หนูมาจากสารคาม
มา บ่แม่น อยู่กรุงเทพฯนี่แหม
กรุงเทพฯอยู่พระราม 2
อ๋อ พระราม 2 เอาบ่ไกลเนาะ บ่ไกล
แต่ว่า บ่ไกล อยู่บ้านอยู่สารคามมีระเบียบ บ้านหนูจ้างซุปี
อ๋อ ปีหน้า ปีหน้าจ้างสาวน้อยเด้อ
ฮะ
ปีหน้าจ้างสาวน้อยเด้อ
บ้านโพนบ้านหนูจ้ะ 7 มื้อล่ะ จ้างอันระเบียบ จ้างซุปีเลยระเบียบ
ครับ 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 น่ะ
ระเบียบวีระพงษ์ บอยศิริชัยจังซี่จ้างซุปี
ครับ ครับผม ครับผม
จ้ะ หนูอยากพ้อพี่ก้อย พ้อพี่ไก่ หนูก็พ้อพี่ก้อย
อ๋อ พ้อพี่ก้อย มื้อไปพ้ออยู่วัดบางปิ้งครับ ไปแต่เว็นนะ ไปแต่เว็น
จ้ะ
ไปแต่เว็นเด้อ นะ ครับ
หนูสิไปแต่เว็น มื้อนี้หนูเลิกงานดึกแน่ หนูก็เลยบ่ได้แม็กหยังมาเลย
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อ
เราหลอกคนแฮง
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับ FC พี่ก้อยนะครับ พี่ท็อปนะ พี่ท็อป โอ้ นางยักษ์เรานะ นางยักษ์เรา นะ <coughs> นะ นางยักษ์เฮาครับ โอ้ นะครับ
นะสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ สวัสดีครับ โอ้ เนี่ย
ม่วนหลายค่ะ
ม่วนหลายเนาะ เนี่ย น่ารักที่สุดเลยเนี่ย ถ้า
อย่าลืมนะ
มาสร้างสีสันค่ะ
เนี่ย แน่นอน แน่นอน
6 ถึง 15 ใครแต่งชุดคอสเพลย์ยักษ์มานะ
เข้าฟรี
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะ
นะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณ
นะครับ นะ ขอบคุณมากเลย เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพเนาะ
เรื่อยๆ
เออ พักอยู่ไสกันครับเนี่ย มาจากไสเนาะ อ๋อ อยู่หนองแขม บ่ไกลเนาะ บ่ไกล บ่ไกล หนองแขม
ค่ะ
นะ มา ครับ
สาย 4 ตัดใหม่
ครับ มื้ออื่นเจอกันอยู่วัดบางปิ้งเนาะ
เพราะบ้านฉันก็อยู่หั่น สาย 4
โอ้ น่ารักที่สุดเลยเนี่ย FC ตัวยงนะครับ
ตัวแม่เลยค่ะ
FC ตัวยงนะ นะครับ มื้อนี้
มาขายของค่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮามาปักหลักทำการแสดงอยู่สามแยกพระประแดงครับ เป็นคิวแรกนะ เป็นคิวแรกนะ จบลงด้วยดีนะครับ จบลงด้วยดีนะครับ FC ประทับอกประทับใจนะ FC ประทับอกประทับใจนะครับนะ ตอนนี้ทีมงานเก็บไฟ <coughs> นะครับ เก็บจอ เก็บจอเริ่มทยอยขึ้นเก็บจอนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เพราะมื้อเช้าเนี่ยเราต้องตั้งเวทีให้แล้วเสร็จนะครับ ให้แล้วเสร็จนะครับ แต่ว่าเดินทางบ่ไกลครับ จากนี้ไปวัดบางปิงประมาณ 40 กิโลนะครับ ประมาณ 40 กิโลนะครับ มื้ออื่นครับ เชิญ FC นะครับเด้อ อยู่ที่วัดบางปิงนะครับ ทางวัดบางปิงนะฮะ เราก็ทำการแสดงประมาณทุ่มครึ่ง บ่เกิน 2 ทุ่มนะครับ จบที่ตี 3 นะมื้ออื่น มื้อนี้จบตี 1 จบตี 1 นะ ก็เชิญแฟนๆ FC ครับ ครับ พรุ่งนี้ไม่ได้ไป พรุ่งนี้ติดงานครับ พรุ่งนี้ติดงาน พรุ่งนี้ต้องเซฟแรง เพราะวันที่ 10 ไปไลฟ์บอลที่สนามไทยญี่ปุ่นทั้งวัน
ก็ไปเปิดวงไปไหมนี่
เปิดวง
ไปอยู่ใช่ไหม
เปิดวงอาจจะไปก่อน น่าจะไปก่อน 18 19 20 ประมาณนี้ ครับ ครับผม ครับผม โอเคครับ ครับ ครับ
ไปแล้วครับ
นะ นะครับ ก็ทีมงานก็เริ่มทยอยนะครับ เก็บ <coughs> ข้าวเก็บของนะ ทีมต่างๆ ครับ ทีมฟงทีมไฟนะครับนะ เข้ามาตั้งแต่เนี่ยเขาก็ต้องกลับมาก่อนกลับทีหลังครับ ว่าเป็นการทำงานที่ถูกต้องนะฮะ เป็นการทำงานที่ถูกต้องนะครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์ <coughs> มาสัมภาษณ์ผู้จัดนะครับ มาสัมภาษณ์ผู้จัดครับ สวัสดีครับ เป็นจังใดมื้อนี้ประทับใจบ่
วันนี้เรามาเป็นแขก
บ่
ให้กำลังใจ
แมวมอง
นะ มื้ออื่นวัดบางปิ้งนะ ฝาก FC ฝาก FC ฝาก FC ไปติดตามนะมื้ออื่นนะ มื้อนี้ 2,200 ได้ยินว่าเนาะ เห็นปะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ เฮ้ย ไปล้วงความลับมาแล้วนะ ไปล้วงความลับของตั๋วมาแล้ว ว่า 2,200
ไม่ใช่ 3,000 หรอ เข้าใจว่า 3,000
น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ นะ ค่าสายตา นะ ค่าสายตานะครับ <coughs> นะครับ ก็ฝาก FC นะครับ พรุ่งนี้ไปให้กำลังใจเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ พรุ่งนี้นะ ที่วัดบางปิ้งเนาะ เนี่ย พรุ่งนี้เลิกตี 3 นะ พรุ่งนี้นะครับ มื้อนี้เลิกตี 1 ครับ เพราะว่าเล่นในเมืองนะ เล่นในเมือง <coughs> นะครับ เล่นในเมืองนะ <coughs> โอเคเนาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากพี่น้อง FC ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ